คุณผู้ชมคะในยุคนี้ที่ปัญญาประดิษฐ์ในยุคที่เทคโนโลยีกำลังก้าวไกลมากขึ้นเรื่อยๆปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ก็เข้ามามีบทบาทมากขึ้นในวงการการทำงาน หมายความว่าคนทำงานก็จะต้องปรับทักษะเพื่อให้เท่าทันกับการใช้เทคโนโลยีนะคะนอกจากคนทั่วไปที่ต้องเร่งปรับตัวแล้วกลุ่มผู้พิการทางการมองเห็นก็ต้องปรับทักษะเช่นเดียวกันค่ะโดยเฉพาะการทำงานเป็นทีม คุณวิภาปิ่นแก้วมีรายงานเรื่องนี้ค่ะ
สระตอเอชอสระอีวตอไม่
การฟัง การพิมพ์สัมผัสที่คล่องแคล่ว และสามารถใช้เทคโนโลยีได้ เป็นทักษะโดดเด่นของคนพิการทางการเห็น ที่ถูกนำมาใช้ผลิตสื่อฐานข้อมูลโครงการหนังสือเสียงจำนวน หนึ่งหมื่น เล่ม และนี่เป็นหนึ่งในการจ้างงานเพื่อสร้างโอกาสให้กับคนพิการทางการเห็น สอดคล้องกับยุคอุตสาหกรรมปัญญาประดิษฐ์ หรือยุค เอ ไอ ที่กำลังขาดแคลนแรงงานด้านการจัดเตรียมข้อมูล
ที่เป็นคน ทำ Data ขั้นต้นในการสอน เอ ไอ ก็คือคนพิการเอง แต่ว่าสุดท้าย เอ ไอ ตัวนี้ก็เอาไปอ่านหนังสือเสียงเพื่อช่วยคนพิการในปลายทางอะค่ะ
งานต้อนรับ ติดต่อประสานงาน เป็นงานที่คนพิการทางการเห็นคนนี้ถนัดและสามารถทำได้ วันนี้เธอรับหน้าที่จัดเตรียมสิ่งของให้กับผู้ร่วมงานเสวนา เธอเป็นหนึ่งในจำนวน สามสิบ คนที่เป็นบัณฑิตและเข้าฝึกงานที่มูลนิธินวัตกรรมทางสังคม เป็นเวลา เจ็ด เดือน ได้รับค่าจ้างเดือนละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท การฝึกงานนี้เพื่อเพิ่มทักษะความรับผิดชอบ การทำงานเป็นทีม และเรียนรู้ประสบการณ์การทำงาน เพื่อเตรียมพร้อมก่อนเข้าทำงานจริง
อาจจะต้องใช้สายตาในการมองอาจจะมองใกล้บ้างค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าเวลาทำงานก็คือทำได้เหมือนคนปกติค่ะอาจจะช้าบ้างค่ะคอมพิวเตอร์อะไรก็ใช้ได้ปกติค่ะการเดินทางใช้ชีวิตประจำวันก็ได้อะค่ะ
สำหรับคนพิการ นอกจากงานติดต่อประสานงาน และงานที่ใช้เทคโนโลยีแล้ว ยังมีงานด้านภาษา งานธุรการ งานที่ใช้ประสาทสัมผัส งานเหล่านี้คนพิการทางการเห็นสามารถทำได้ แต่ในยุค เอ ไอ ต้องเพิ่มทักษะด้านการสื่อสารอินเทอร์เน็ต ทักษะภาษาต่างประเทศ ทักษะทางสังคม ปรับตัวเข้ากับองค์กรได้ดี เข้าถึงเทคโนโลยีรวดเร็ว และมีสุขภาพจิตดี
มาเติมความพร้อมความสามารถในการเป็นคนทำงานที่มีประสิทธิภาพ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งขององค์กรที่มีคุณภาพได้ อันนั้นนะครับในช่วง เจ็ด เดือนเนี่ยเป็นส่วนที่มูลนิธิเตรียมด้วยความเข้มข้นจากการปฏิบัติงานจริงนะครับแล้วน้องๆก็มีความสามารถเหล่านั้นมีภาวะผู้นำเกิดขึ้น มีความสามารถในการทำงานเป็นทีมด้วยกัน มีความสามารถในการสื่อสาร เป็นคนมีตรงต่อเวลา เป็นคนมีความรับผิดชอบนะครับสิ่งเหล่านี้กลับเป็นคุณสมบัติสำคัญจริงๆสำหรับ น้องๆพิการและจริงๆน้องน้องๆที่จบมาใหม่ไม่พิการก็ต้องมีคุณสมบัติเหล่านี้เพราะว่านั่นคือสิ่งที่สถานประกอบการต่างๆเนี่ยมองหาเป็นอย่างแรกนะครับ
ข้อมูลจากการสำรวจของกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ระบุว่าปัจจุบันประเทศไทยมีคนพิการร้อยละ สามจุดศูนย์แปด ของประชากรทั้งหมด ในจำนวนนี้มีคนพิการที่เรียนจบในระดับอุดมศึกษาร้อยละ หนึ่งจุดศูนย์สี่ เกินครึ่งเป็นคนพิการทางการเห็น ได้รับการจ้างงานน้อยกว่าคนพิการประเภทอื่น
กว่าจะเรียนจบมาจนถึงระดับอุดมศึกษาเนี่ยยากมากแล้ว แต่การที่เข้าไปทำงานในสถานประกอบการต่างๆเนี่ยยากมากกว่านะคะ การจะเตรียมความพร้อมของคนพิการ เพื่อให้พร้อมพอที่สถานประกอบการจะรับเข้าไปดำเนินการเข้าไปร่วมงานเนี่ยต้องเตรียมความพร้อมเยอะมากเลย ทั้งในเรื่อง โอ แอนด์ เอ็ม ที่พูดถึงก็คือการปรับสภาพแวดล้อม การใช้ไม้เท้า การที่จะสร้างความคุ้นเคยกับตัวเองในการเดินทางไปด้วยตัวเองนะคะ การทำให้ hard skill soft skill ของตัวเองทักษะทางสังคม การเข้ากับคนอื่นได้เนี่ย เอ่อ ทำให้สมบูรณ์พร้อมพอที่จะเข้าร่วมสังคมได้
โอกาสการได้เข้าทำงานของคนพิการทางการเห็น นอกจากต้องมีความถนัดและทักษะที่จำเป็นกับงานในยุคนี้ อีกด้านขึ้นอยู่กับทัศนคติการยอมรับของผู้ประกอบการด้วย วิภาปิ่นแก้ว ไทย พี บี เอส รายงาน